คบกันด้วยซ้ำ นก ปกติหมอเขาต้องทำทรงเนี้ยบๆไม่ใช่หรอ อ่ะ ไม่ได้มีกฎหมายกำหนดไว้อีกนั่นแหละ หมอจะทำผมทรงไหนก็ได้อิสระ รอยสักบนหน้า อ่ะนั่นรอยสักเหรอ ต่างหูสร้อยคอ สีผมที่ทำไฮไลท์แสบตานั่นอีก ทำให้นายดูไม่น่าเชื่อถือ ทำไมมีรอยสักทำสีผมแล้วรักษาคนไข้ไม่ได้หรอ ต่างหูสร้อยพวกนี้มันก็แค่เครื่องประดับปะ ทุกอย่างมันคือรสนิยมส่วนตัว ไม่ได้มีผลกับการรักษาสักหน่อย แต่หมอก็ควรรักษาความสะอาดบ้างสิ ไม่ใช่ปล่อยให้ห้องรกจนหนูแทบจะมาทำรังได้แบบนี้น่ะ นี่ห้องฉันมันรกเพราะของเยอะไม่ได้แต่ไม่ได้สกปรกโสโครกขนาดนั้น ฉันก็มีหุ่นยนต์คอยทำความสะอาดให้อยู่ แล้วบนโต๊ะนั่นอะไรอีก ที่เขี่ยบุหรี่ นายเป็นหมอแต่สูบบุหรี่เนี่ยนะ ไม่รู้จักรักษาสุขภาพบ้างเลยหรือไง พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของเธอ บุหรี่พวกนี้เป็นดิจิตอลมันไม่ ในมือ หน้าตาคล้ายเลื่อยไฟฟ้า แต่เหมือนจะคมมากกว่า แถมยังเปิดเครื่องเสร็จสรรพ พลังการสั่นของมันอยู่ในระดับ 30,000 ริกเตอร์ได้ <laughs> ฉันกลัวจนฉี่แทบราดแล้ว อยู่เฉยๆนะ ฉันจะตัดเป็นแนวตรงมันจะได้ต่อง่าย ยืนนิ่งๆ ห้ามขยับเขยื้อน รอยต่อจะได้ไม่ขรุขระด้วย ซวยแล้วทำไงดี <laughs> หมอนี่จะตัดขาฉันแล้ว เอาละ หนึ่ง สอง ไม่ นายห้ามตัดขาฉันเด็ดขาด ตัดไม่ได้จริงๆนะ อะไรอีกอะ บอกว่าตัดได้ก็ได้สิ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เชื่อมือฉันเถอะ รับรองงานกริบ กริบ ออกมาไม่ดีเดี๋ยวฉันส่งไปโรงพยาบาลไบโอต่อก็ได้ ฉันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ไม่ได้ นายจะตัดขาฉันไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าฉันคือมนุษย์โบราณ ฉันคือมนุษย์โบราณจริงๆนะ โอ้ย ห้า